น้องจูเนียร์ใส่ไข่เลยครับ ไม่ใช่มันจะกินไม่ได้นะนั่นน่ะ โอ้เละเป็นโจ๊กเลย
<laughs>
จะกินได้ไหมนั่นน่ะ
Yeah, yeah.
จูเนียร์ลองชิมดูครับ เป็นไรอ่ะ เป็นอะไรครับเผ็ด ครับ
สวัสดีครับหนูจะมารีวิว มาม่าถ้วยร้อนครับ
โอเควันนี้น้องจูเนียร์จะมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อน รสอะไรนะครับรสหม่าล่า
รสหม่าล่า เทเลยเหรอ
เทเลยครับ ข้างในมีอะไรบ้างครับ
เท ข้างในมีหมาม่า
ไหนพ่อขอดูหน่อยมีมาม่าแล้วก็อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ ถุงทำความร้อน
ใช่จุด
สำหรับอุ่นอาหาร แล้วก็
อันนี้ก็คือเกลือ
อันนี้มันเป็น ผงหม่าล่าครับนี่เครื่องปรุงข้างในมีเครื่องปรุงผงหม่าล่า นี่น้องจูเนียร์พร้อมหรือยัง
เอาแล้ว
ทำเลยไหมครับ
ทำเลย
เอาลุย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 เลย ใช่
ว้าว
อ้าวอันนั้นทิ้งอันนั้นกินไม่ได้ นั่นแหละครับถุงทำความร้อนจูเนียร์เอาถุงทำความร้อนวางไว้ข้างล่าง นี่ แล้วก็เติมน้ำลงในถ้วยนี้ครับ
ใช่นี่เป็นแก้วโทมัส
ใช่ครับเติมน้ำลงไปถ้วยนี้
ต้องแบบนี้เลย
พอยัง
ยัง
เทน้ำลงไปเลย
บ๊ายบายเจ้า
พอยัง นั่นแหละ แล้วก็เอามาม่าวางลงไป
วิธีทำก็ง่าย ไฟไหม้
เอาทำไมมีควันขึ้นมาล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไฟไหม้ มันเกิดมาจากไฟไหม้โอ้ตายจริง
มันร้อนแล้วนะจูเนียร์เนี่ย
เห็นไหม
เอาใครไปต้มอยู่ข้างในอ่ะจูเนียร์ ใครไปต้มมาม่าอยู่ข้างในเนี่ยใครไปก่อไฟอยู่ข้างในเนี่ย ทำไมมันร้อนได้อ่ะ อุ้ยทำไมมันร้อนได้อ่ะน้องจูเนียร์ มันมีอะไรอยู่ข้างในทำไมมันร้อนได้อ่ะฮะ จูเนียร์ใส่เครื่องปรุงแล้วปิดฝาได้เลยครับ ใส่ไปเลยใส่หมดเลยครับ นี่เผ็ดแน่นอนเลย เผ็ดแน่ๆเลยน้องจูเนียร์ อร่อยไหม ยังไม่สุกเลย ปิดฝาเลยครับ ทีนี้ปิดฝาได้เลย ปิดได้ไหม
ไม่ได้
ฝั่งนี้ครับ นี่
โอ๊ย
อุ้ยร้อนไหม
พ่อลอง
เนี่ยมันเหมือนบูดรถไฟเลยจูเนียร์มีควันขึ้นมาแล้ว
รถไฟมาแล้วปูนปูน ปูนปูน ปูนปูน แต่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 
สุกหรือยัง
แล้วจะเป็นเชฟแล้ว
หอมหรือเปล่าลองดมดูสิ ไข่สุกหรือยัง เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันร้อน
พ่อค้าทำอาหารดีมาก พ่อค้าทำอาหารร้อนๆน่ะ
เชฟจูเนียร์กำลังทำอะไรอยู่
ทำมาม่า เผ็ดๆทำเป็นแบบทรงเครื่องเลย
เฮ้ยน้องจูเนียร์ใส่อะไรลงไปเนี่ย
คือจะแท้
หมูสะเต๊ะ
ซาบูซายาจูบูชา เย ซาบู ซาบู ซา
อร่อยไหมครับ ไหนหมูสะเต๊ะลองชิมดูสิ หมูสะเต๊ะรสหม่าล่า ใช่ไหม หมูสะเต๊ะรสหม่าล่า
พร้อมชิม อ้าวร้อน
เปล่าครับเปล่าก่อน เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยไหม
ได้ยินเสียง
เสียงอะไรอ่ะ
โอเคเฮ้ย
<laughs> เสียง
เสียงภาษาจีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องที่นี้นะคะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ